Hi everyone สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูน้ำทุกๆคนในวันนี้นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะในคลิปวิดีโอของกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ สื่อการสอนวิชาทักษะภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็เป็นในเรื่องของเฉลยใบงานในเรื่องของ Future Simple Tense ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จัดทำโดยครูน้ำค่ะ บทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นในเรื่องของ Future Simple Tense ค่ะ นักเรียนเคยเรียนหรือยังคะในบทเรียนนี้ Future ก็คือเกี่ยวกับอนาคตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในบทเรียนและ tense นี้กันเลยนะคะ นักเรียนคะ การใช้ Future Simple Tense ใช้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันก่อนเนาะ Future F U T U R E Future แปลว่าอนาคต ส่วน simple นักเรียนน่าจะคุ้นชินคำนี้แล้วนะคะ S I M P L E simple แปลว่าธรรมดาค่ะ ที่บอกว่าอนาคตธรรมดาหมายถึงในช่วงเวลาหนึ่งของอนาคตเนี่ยจะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น เช่น ฉันจะทำอะไรบางอย่างในเวลานั้นเป็นต้นนะคะคำว่าอนาคตเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่เราคาดคิดหรือคาดเดากันนั่นเองค่ะนักเรียน แต่มันยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหม แต่เราก็มีแผนแล้วว่าเราจะทำนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของ Future Simple Tense กันค่ะนักเรียนนะคะ ใน tense เนี่ยแปลว่ากาลเวลาเนาะ กาลเวลาของคนเราเนี่ยมีอยู่ สาม กาลเวลาที่ครูน้ำบอกไปแล้ว สิ่งที่เราเรียนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นในเรื่องของอนาคตนั่นเองค่ะ โครงสร้างก็ไม่ยากเลยเนาะ โครงสร้างก็มีอะไรบ้างคะ I you he she it we they ประธานทั้ง เจ็ด ตัวเลยนะ I you we they he she it ก็ได้ ตามด้วย will ค่ะ แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งนะคะคำว่า will ในที่นี้นักเรียนอาจจะยังไม่รู้ความหมาย will อ่านว่า will แปลว่าจะนะคะ อย่างเช่น I will go ฉันจะไป You will go คุณจะไป He will go เขาผู้ชายจะไป She will go หล่อนผู้หญิงจะไป It will go มันจะไป We will go มันเอ่อพวกเราจะไปนะคะ They will go ก็คือพวกเขาหรือพวกมันจะไปนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูรูปแบบเต็มในการใช้ will นะคะ คู่กับประธานนะคะ ก็ will สามารถใช้ได้กับประธานทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น I will he will she will it will we will แล้วก็ they will ค่ะ เป็นการเขียนรูปแบบนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามารูปดูรูปย่อปฏิเสธกันนะคะ นักเรียน นักเรียนสามารถจดเอาไปใช้ได้นะอ่าก็คือ not จะอยู่หลัง will ใช่ไหมโครงสร้างถ้าเป็นรูปแบบย่อปฏิเสธก็จะเป็นเวลาเราอ่านเราจะอ่าน I won't นะคะ I won't ก็จะเป็นหรือ I not อย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้นักเรียนจำไว้ว่ามันมาจาก I will not นั่นเอง หรือจะเป็น he won't หรือ he not กันอย่างนี้ก็ได้นะคะ she won't หรือ she not it won't หรือ it not ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นรูปแบบย่อนะที่ครูน้ำเสริมเพิ่มมาให้นะคะ นักเรียนคะเดี๋ยวเรามาดูรูปย่อกันเนาะอ่ะอย่างเช่นประโยคตัวอย่างบอกว่า we will not they will not ก็คืออันนี้เป็นรูปแบบเต็ม แต่เวลานักเรียนจะเขียนรูปแบบย่อนะคะ มันจะอ่านได้ สอง แบบเมื่อกี้ที่ครูน้ำพาอ่านเห็นไหม ก็เป็น we won't หรือ we not we will not อย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็น they won't they they'll not อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็อ่านได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ นักเรียนคะหลักการใช้เนี่ย ถ้าหลักภาษาดั้งเดิมเนี่ย I กับ we จะใช้ shall ใช่ไหม แต่ที่เหลือใช้ will แต่ในปัจจุบันนี้นิยมจะใช้ will แทน shall แล้ว ดังนั้นตัวอย่างในที่นี้ที่ประธานทุกตัวส่วนมากที่ครูน้ำอธิบายจะใช้ will ทั้งหมดนะ บางคนอาจจะเคยเรียนรู้ในเรื่องของ shall มาบ้าง แต่อันนั้นก็เป็นในรูปแบบเก่าที่ I กับ we จะใช้ shall แต่ตอนนี้ครูน้ำพูดเป็นแบบรวมๆเลยก็คือประธานทุกตัวสามารถใช้กับ will ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนหลักการใช้ Future Simple Tense ในใช้ในกรณีดังต่อไปนี้ แบบไหนบ้างอย่างแรกเลยใช้คาดเดาว่าจะเกิดขึ้นอะไรในอนาคตนะคะ หรือถ้าพูดง่ายๆ คือคิดว่าจะอย่างโน้นจะอย่างนี้เป็นการคาดเดาจากความคิดส่วนตัวใช่ไหมโดยคำบ่งบอกเวลาในอนาคตใน tense นี้ก็จะมีคำว่า tonight คืนนี้ tomorrow แปลว่าพรุ่งนี้ค่ะ มีคำว่าอะไรอีกคะ next next นะคะ เป็นการบอกเกี่ยวกับ future อยู่แล้วนะคะ next ที่แปลว่าถัดไป อาจจะเป็นเวลาถัดไป วันถัดไป สัปดาห์ถัดไป ปีหรือฤดูกาลถัดไปก็ได้ อย่างเช่น next hour ก็คือชั่วโมงถัดไป next Monday next Tuesday next Wednesday next week สัปดาห์ถัดไป next month เดือนถัดไปก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับฤดูกาลก็ได้ next spring next summer next fall next winter next hot season next rainy season next hot season next year ก็ได้ค่ะ ให้จำคำพวกนี้ไว้ถ้าเจอในประโยคเมื่อไหร่คุณน้ำมองออกเลยว่ามันเป็น future simple tense นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างประโยคแบบรูปแบบประโยคบอกเล่ากันนะคะ เป็นการคาดเดาอย่างเช่น it will snow next season หิมะจะตกฤดูกาลหน้า ก็เป็นคาดการณ์ที่แบบเดาเหตุการณ์อีก แล้วก็ she will buy a bike next month ฉันจะซื้อหรือหล่อนจะซื้อจักรยานในเดือนหน้าก็ได้นะคะ ก็คือยังไม่ซื้อแต่จะซื้อใช่ไหมคะ และประโยคตัวอย่างต่อไปค่ะ they will teach English next semester ก็คือพวกเขาจะสอนภาษาอังกฤษเทอมหน้านั่นเองค่ะ ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นนะแต่ก็คือเป็นการคาดเดาไว้แล้วนะคะ ทีนี้มาดูคำบ่งบอกอนาคตจะมีหรือมีไม่มีก็ได้เห็นปะเพราะเหตุการณ์เป็นเรื่องอนาคตอยู่แล้ว เช่น I will send this letter to Jane ฉันจะส่งจดหมายไปหาเจนอ่า I will call you when I arrive ฉันจะโทรหาคุณเมื่อฉันมาถึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบประโยคที่ will แล้วตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เหตุการณ์แบบที่สองนะคะ ก็คือใช้บอกการกระทำที่ไม่ได้วางแผนมาก่อน หรือคิดไว้ล่วงหน้ามาก่อน เป็นการตัดสินใจณบัดนั้นเลยนะ อย่างเช่น เพื่อนเขาคุยกันว่าหลังกินข้าวเย็นวันนี้เขาจะดูโทรทัศน์กัน บางคนก็จะดูหนัง บางคนจะดูกีฬา ถ้าเพื่อนถามเราว่าจะดูอะไร เราก็ต้องตอบไปเลยว่า อย่างเช่น I will watch a ชินจัง tonight เห็นปะก็คือเหมือนกำลังจะเกิดขึ้นและเหตุการณ์ในคืนนี้ เราก็ไม่ทันตั้งตัว แต่ฉันจะดูชินจังในคืนนี้เลยนะคะ ก็เป็น I will watch ชินจัง tonight นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูประโยคบอกเล่ากันอีก ครูน้ำจะยกตัวอย่างหลาย ๆ ประโยคนะคะ อย่างเช่น I will go to school tomorrow นะคะ ก็เป็นการบอกว่าฉันจะไปโรงเรียนไปโรงเรียนตอนไหน ก็เป็นการบอกอนาคตว่าพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ I will buy a coffee for you ฉันจะซื้อกาแฟให้คุณยังไม่ได้ซื้อตอนนี้หรอกแต่ถ้าฉันออกไปฉันจะซื้อให้นะ แล้วก็ it is cold มันหนาว ฉันจะปิดหน้าต่าง It is cold ก็คือมันหนาว I will close the window เออเนี่ยเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอ่ะฉันจะไปปิดหน้าต่างให้คุณ ส่วนมากจะเป็นเหตุการณ์ที่นึกไว้ก่อนแล้วนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูในรูปแบบของประโยคปฏิเสธกันบ้างนะคะนักเรียน การเปลี่ยนประโยคบอกเล่าที่ครูน้ำอธิบายไปเมื่อกี้อ่ะก็ง่ายมากเลยค่ะ ก็คือเอา not มาเติมหลัง will แค่นั้นเองนะคะ ใน tense นี้ก็จะง่ายหน่อยเนาะ อย่างเช่นประโยคตัวอย่างตรงนี้เลย I will not go to school tomorrow ฉันจะไม่ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ ก็แค่มี not อยู่หลังอะไรคะ หลัง will เท่านั้นเองนะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลย แต่แค่มี not เพิ่มเข้ามา แล้วก็เป็นการบอกช่วงเวลาด้วยว่าพรุ่งนี้ฉันจะไม่ไปโรงเรียนนะคะ หรือจะเป็น you won't love this movie คุณจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้ ทีนี้รูปแบบนี้ก็ใช้รูปแบบย่อได้ เพราะว่า won't ก็มาจาก will not นั่นเองนะคะ ต่อไปประโยคที่สามค่ะ We will not clean the car next week เขาจะไม่ล้างรถสัปดาห์หน้า อันนี้ก็เป็นรูปแบบประโยคปฏิเสธนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบประโยคปฏิเสธที่ง่ายๆนะ ในเรื่องของประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูรูปแบบประโยคคำถามกันนะคะนักเรียน การเปลี่ยนประโยคบอกเล่าเป็นคำถามก็ใช้สูตรเดิมคือ ถ้ามีกริยาช่วยในประโยคให้ใช้กริยาช่วยขึ้นต้นประโยคได้เลย กริยาใน Future Simple Tense ก็คือ will นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันเรื่อง will ตลอดเลย การถามรูปแบบประโยคบอกเล่านะคะ ก็คือโครงสร้างมันตรงนี้เลย เอา will ขึ้นมาด้านหน้า ต้องเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่ หนึ่ง อย่าลืมเครื่องหมาย question mark ด้วยนะคะนักเรียน แต่ถ้าเป็นการถามในรูปแบบประโยคปฏิเสธนะคะ ก็คือ will บวกประธานแล้ว not เนี่ยจะอยู่หลังประธาน แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง หรืออีกหนึ่งรูปแบบค่ะ จะเอา will not หรือ won't ขึ้นเลยก็ได้ แล้วก็ตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูใบงานวิชาภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ใบงานที่ สาม กันนะคะ ขอให้นักเรียนเตรียมใบงานขึ้นมาเลยค่ะ นักเรียนคะก็เป็นใบงานนี้นะคะ ขอให้นักเรียนเตรียมขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เขาบอกว่า exercise สอง ให้นักเรียนเขียนเติมประโยคด้วยคำกริยารูป future simple tense will โดยใช้คำกริยาที่กำหนดให้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ มาแล้วเดี๋ยวเราไปทำข้อ หนึ่ง ถึงข้อ เจ็ด กันก่อนง่ายมากเลยค่ะ ข้อที่ หนึ่ง นะคะก็เป็น Sam will go to the park next week ค่ะ ข้อที่ สอง ก็เป็น My brother will eat noodles and fried rice for dinner ข้อที่ สาม นะคะ He will write letter to his friend tomorrow ข้อที่ สี่ ค่ะ ก็เป็น My sister will drink milk tomorrow morning ประโยคข้อที่ ห้า นะคะ ก็คือคำว่า My friend and I will sing a song at Sarah's birthday party tonight ประโยคที่ หก นะคะ Next month I will buy a t-shirt and cargo shorts ประโยคที่ เจ็ด เป็นประโยคคำถามนะคะ ก็จะเป็น Where will you go next week นั่นเองค่ะ ข้อที่ แปด นะคะ I will go to Bangkok next weekend ประโยคที่ เก้า ค่ะ I will not play tennis at the gym next Tuesday ประโยคที่ สิบ ค่ะ My brother will not travel to Japan next month ประโยคที่ สิบเอ็ด นะคะ Jane will not sing a song at the party ประโยคที่ สิบสอง ค่ะ Tommy will visit his grandparents next holidays ประโยคที่ สิบสาม นะคะ My brother will not cook dinner today ประโยคที่ สิบสี่ ค่ะ My father will not drive to work tomorrow ประโยคสุดท้ายประโยคที่ สิบห้า แล้วค่ะนักเรียน ก็คือ My uncle will buy a new bicycle next Sunday ค่ะ นักเรียนลองเช็คคำตอบให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนคะ ยังไงวันนี้ครูน้ำก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนมากค่ะ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ See you goodbye.